หาวมะนาวโห่นะคะ ที่ตามที่เห็นในคลิปวิดีโอนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่ ประโยชน์มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ 1. มะม่วงหาวมะนาวโห่มีสารต้านอนุมูลอิสระ จึงช่วยชะลอวัยและลดริ้วรอยนะคะ 2. ผลมีส่วนช่วยลดความอ้วน 3. ผลเพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้กับร่างกายนะคะ 4. ช่วยขยายหลอดเลือดป้องกันการเกิดโรคหัวใจนะคะ 5. มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนะคะ 6. ธาตุเหล็กในผลมีส่วนช่วยรักษาโรคเบาหวานนะคะ 7. มีส่วนช่วยรักษาโรคโลหิตจาง 8. น้ำของผลนะคะสามารถนำมาใช้ปรุงอาหารแทนมะนาวได้นะคะ 9. ใช้ทำเป็นผลไม้